สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับในวันนี้จะมาพูดถึงผลมวยศึกวันลุมพินี 22 นะครับเมื่อคืนวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับคลิปนี้ก็จะขอพูดแบบกระชับกระชับนะครับเพื่อที่จะเมาให้ได้ทั่วถึงทุกคู่นะจะได้ไม่น่าเบื่อไปซะก่อนขอตัดคู่แรกของรายการ MMA ออกไปนะฮะข้ามมาที่มวยไทย catchweight 119 ปอนด์เลยทองพูนพีเคแสนชัยเจอกับยางดำสอทอเหี่ยวบางแสนทองพูนนักมวยเอกลักษณ์เป็นวินดีเซลโล้นทองคำนะครับที่มีสไตล์ชวนทะเลาะตั้งแต่เสี้ยววินาทีแรกมาไฟต์นี้นะครับยางดำสามารถทำให้ทองพูนชกจนครบ3ยกได้3ยกก็แลกหมัดแลกศอกกันอย่างดุเดือดนะครับยางดำนี่ก็โดนเยอะนะแต่ว่าก็ตอบโต้เถียงคืนตลอดทองพูนนี่ก็โดนบ้างนะครับแต่ว่าเดินตลอดไม่ให้เสียยี่ห้อครบ3ยกทองพูนชนะคะแนนไปแบบไม่เอกฉันท์นะครับก็คว้าโบนัส 350,000 ไปด้วยเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับได้รับเซ็นสัญญาเข้าศึกใหญ่ ONE Championship ไปด้วยส่วนความพยายามใจสู้ของยางดำก็ไม่เสียเปล่านะครับเป็นผู้แพ้แต่ว่าก็ได้รับโบนัส 350,000 ไปด้วยมวยไทย catchweight 119 ปอนด์จอมโหดออโต้มวยไทยเจอกับอัครามฮามิดีจากแอลจีเรียคู่นี้จอมโหดอายุ34แล้วนะครับก็อายุมากกว่าอัครามที่มีอายุ24ปีถึง10ปียกหนึ่งสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับจอมโหดโดนก้านคอตั้งแต่ต้นเกมไม่กี่วินาทีแรกเลยนะกรรมการนับ8ไปนะครับจากนั้นก็พยายามที่จะเอาคืนเดินชวนทะเลาะนะครับแต่ถ้าว่าก็โดนก้านคอของฮามิดี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นนับ8ครั้งที่2จากนั้นฮามิดี้ก็เดินลุกไล่กะจะเอานับ3นับให้เป็น TKO แต่จอมโหดก็ค่อยๆฟื้นตัวแล้วก็เรียกได้ว่าตอบโต้คืนครับเรียกเสียงเชียร์กลับมาได้บ้างนะครับจนหมดยก1ไปนะครับยก2ต้นยกนะครับต้นยกก็พยายามที่จะเอาคืนนะฮะแต่ว่าฮามิดี้ก็ชกตัดลำตัวนะครับจอมโหดก็ออกอาการนะจากนั้นฮามิดี้ก็เร่งเครื่องครับได้ต่อยลำตัวอีกครั้งหนึ่งจอมโหดก็ร่วงลงไปนั่งนะก็เป็นอันแพ้ไปในยกนี้นะครับฮามิดี้ก็ได้รับโบนัสไปด้วยนะครับ 350,000 มวยไทย catchweight 132 ปอนด์กิ่งซางเล็กตอหลัก2เจอกับก้องธรณีสอสมหมายก็ขอตัดมาเล่ายก2เลยก้องธรณีต่อยฮุกซ้ายเข้าคางกิ่งซางเล็กลงไปนอนยาวเลยนะฮะก่อนน็อกไปในยกที่2นี่เองแล้วก็ก้องธรณีนะครับได้รับโบนัสไปด้วย 350,000 แล้วก็มีการประกาศออกปากมาเลยนะครับว่าอยากจะเจอกับเจ้าเสือใหญ่บอสชาตรีช่วยจัดให้หน่อย มวยไทยแบนตัมเวทนะครับแลมโบ้เล็กชออาจารบูนนะครับเจอกับฟาริยาอามินิปัวจากอิหร่านแลมโบ้เล็กนะครับเซ็นสัญญาเข้า ONE ใหญ่ไปแล้วนะเจอกับอิหร่านคนนี้ที่ชนะเฟอร์รารี่มาด้วยก็ไม่ธรรมดาไฟต์นี้อามินีปัวเดินเข้าหาไม่กลัวแลมโบ้เล็กเลยนะครับต่อยได้แม่นยำกว่าด้วยหมัดชุดตุ๊บตับมีหมดเรียกเลือดกับดาวจากแลมโบ้เล็กได้ตั้งแต่ยก1นะยก2หมัดอามินีปัวก็ยังน่ากลัวนะครับมีฮุกซ้ายทำเอาแลมโบ้เล็กสะดุ้งแล้วก็แลกเตะต่อยกันหมัดนี่แลกกันสนุกได้ลุ้นตลอดนะแต่อามินีปัวเนี่ยดูดีกว่านะครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหาตลอดหมัดดูดีดูเข้าเป้ามากกว่า แล้วยกนี้ใต้ตาขวาอามินีปัวก็มีรอยช้ำขึ้นมาแล้วนะ ยก3แลมโบ้เล็กก็เป็นฝ่ายเดินหน้าบ้างนะครับแต่ว่าอามินีปัวก็ยังสวนได้น่ากลัวมากช่วงกลางยกนะครับแลมโบ้เล็กทำได้จะแจ้งพยายามเร่งเครื่องแล้วนะคิ้วก็แตกด้วยอีกต่างหากครบยกนะครับแลมโบ้เล็กก็แพ้คะแนนไปแบบไม่เอกฉันท์เป็นการประเดิมความพ่ายแพ้หลังจากเซ็นสัญญาไปนะครับก็ค่อยๆพัฒนากันไปนะอายุแลมโบ้เล็กก็แค่20 ปีเองนะครับยังน้อยอยู่ยังพัฒนาได้อยู่มวยไทยเฟเธอร์เวทสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องเจอกับเอ็ดดี้อาบาโซโลจากอเมริกาสิทธิชัยกลับมาชกกติกามวยไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับตลอดการชกสิ่งที่สร้างความหนักใจแล้วที่เราเห็นแล้วอดหวาดเสียวแทนสิทธิชัยไม่ได้ก็คือว่าเอ็ดดี้เนี่ยเป็นจอมม้วนกลับหลังศอกกลับนะครับศอกได้สวยงามมากๆหลายครั้งเลยนะหักศอกซึ่งหน้านี่ก็สวยด้วยหักศอกเรียกได้ว่าอันตรายมากๆอ่ะศอกจนสามารถเรียกแผลแตกจากสิทธิชัยได้นะครับแต่ตลอดการชกนะครับทุกยกเนี่ยภาพรวมสิทธิชัยดีกว่านะยิ่งท้ายยก3เนี่ยสิทธิชัยหักศอกซ้ายเข้าเต็มๆนะครับเอ็ดดี้ถึงกับเมาเซถลานะครับจากนั้นก็ตามด้วยหมัดซ้ายอีกทีนึงเกือบร่วงนะครับแล้วสิทธิชัยก็ตามอีกชุดใหญ่แต่ว่าน็อกไม่ได้นะครบ3ยกสิทธิชัยก็ชนะคะแนนไปแบบเอกฉันท์นะครับการชกอาจจะดูอืดๆไปบ้างทำอะไรไม่ถนัดมากนะในการกลับมาชกกติกานี้อีกครั้งหนึ่งของสิทธิชัยก็หวังว่าสิทธิชัยก็ยังมีโอกาสนะครับในเส้นทางคิกบ็อกซิ่งอยู่ซึ่งก็หวังว่าทางรายการ ONE Championship นะครับอย่าปล่อยให้เคว้งคว้างนานนะเพราะว่าจะมีผลต่อฟอร์มการชกคู่ MMA ชิงแชมป์ครับอาจารย์บุล่านะครับแชมป์เฮฟวีเวทจากอินเดียเจอกับอนาโตลีมาลิคินแชมป์เฮฟวีเวทเฉพาะกาลแชมป์ไลท์เฮฟวีเวทจากโหสัตว์รัสเซียคู่นี้แคล้วคลาดเลื่อนโปรแกรมกันมาหลายทีนะครับใครที่ไม่ได้ติดตาม MMA เนี่ยอาจจะกดดูรูปไปมาในเว็บไซต์เนี่ยดูแบบผิวเผินอาจจะงงนะครับว่าเฮ้ยอาจารย์บุล่าเนี่ยแหมผมขอเรียกว่าบุหลาดีกว่าอาจารย์บุหลาเนี่ยชนะเดอะล็อกได้แชมป์มาเหรอไม่ใช่นะครับอาจารย์บุหลาเนี่ยชนะแบรนดอนเวล่าจากฟิลิปปินส์มานะที่อาจจะดูผิวเผินเนี่ยเหมือนเดอะล็อกได้แชมป์มาตั้งแต่กลางปี 2021 นะครับผ่านมา2ปีเนี่ยไม่ได้ชกกับใครเลยแล้วแขนแกนี่ก็ไม่ได้ไปใส่ไวเบรเนียมแบบของบักกี้ในหนังมาเวลนะอย่าไปคิดว่าอาจารย์บุญหลานี่แกเก่ง ก่อนการชกนะครับแฟนๆก็อยากจะเห็นสไตล์การน็อกของรุ่นเฮฟวีเวทนะที่คาดว่ามันต้องมีอาวุธหนักหน่วงแล้วก็มาลิคินน่าจะกินนิ่มแน่ๆนะครับยกหนึ่งอาจารย์บุญหลานี่ก็น่าจะบินหลาแล้วว่าจะสู้กับมาลิคินได้อย่างเดียวก็คือต้องเอาคทาหัวลูกตุ้มขึ้นไปสู้ด้วยอ่ะแล้วหุ่นแกที่เป็นแชมป์ MMA Heavyweight นี่แม่สภาพน่าจะควบแชมป์ความดันแล้วก็แชมป์เบาหวานด้วยนะเกมการชกมานี่มาลิคินก็ยืนเลือกต่อยไล่อาจารย์บุญหลาติดมุมครับแล้วก็เลือกจ้วงแน่นๆนะครับตับทั้งใบหน้าและก็ลำตัวแต่ว่าอาจารย์บุญหลานี่แชมป์ MMA ที่พระเจ้าคุณลุนช่องเอ้ยผมแบบไม่เห็นแกขยับขาเตะหรือว่าพร้อมที่จะ takedown หรือพยายามที่จะสร้างจังหวะจับหักล็อกที่สถานการณ์อะไรเลยอ่ะแกยืนตุ้ยนุ้ยผิวไหวเหมือนสายน้ำอย่างเดียวนี่แชมป์ MMA นะเว้ยเฮ้ยมาลิคินต่อยตัดลำตัวหลายหมัดนะครับบุญหลานี่ก็น่าจะลงนะแต่ทว่าแกใช้ไขมันหน้าท้องของแกเนี่ยเป็นเกราะ barrier สลาย power แรงหมัดของมาลิคินได้ทุกดอกเลยการชกส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้จนมาถึงยกที่3นะครับจนได้จังหวะที่ติดเชือกแล้วก็จับแยกมาเริ่มนอนใหม่กลางเวที มาลิคินก็กระหน่ำต่อยล้วนๆนี่แน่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 กดดันให้บุญหลาที่นอน planking อยู่เนี่ยได้แต่เอามือปัดป้องตอบโต้ไม่ได้นะครับแล้วก็กรรมการก็มาขวางยุติการชกไปก่อนที่ความดันกับเบาหวานของอาจารย์บุญหลาจะขึ้นไปมากกว่านี้นะครับก็เป็นอันว่ามาลิคินชนะเป็นแชมป์ตัวจริง2รุ่นฟาดโบนัสไป 50,000 เหรียญนะและพร้อมประกาศเลยว่าเป้าหมายเขาเนี่ยจะเป็นแชมป์3รุ่นด้วยซ้ำส่วนบอสชาตรีก็สดุดีมาลิคินนะครับว่าเป็นสุดยอดแชมป์เฮฟวีเวทที่เก่งที่สุดในเมืองมนุษย์บนพื้นปฐพีบนโลกใบนี้ มวยไทยแบนตัมเวทนะครับเมืองไทยพีเคแสนชัยเจอกับนิโคคาริโลจากสกอตแลนด์นะฮะมายกหนึ่งนี่นิโคก็โชว์ความสวยงามการออกอาวุธเหลี่ยมมวยไทยเตะตัดขาจนเมืองไทยนี่ไปไม่เป็นนะครับล้มหลายครั้งเลยแล้วก็การเตะต่อยลงไปถึงเหลี่ยมมวยจับขาเมืองไทยแล้วก็พลิกเหลี่ยมอะไรต่างๆของนิโคนี่ฉายแววแล้วนะครับว่าหมอนี่อันตรายมากๆสำหรับเมืองไทยแล้วก็นักมวยในรุ่น ยก2นิโคได้จังหวะจับขาเมืองไทยแล้วก็ยืนเลือก choice อยู่นานนะครับว่าจะประเคนอะไรดีแล้วก็จามไปด้วยศอกขวาเต็มๆเข้าเต็มแก้มเต็มกรามนะเมืองไทยร่วงลงไปนับ8แล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อจากนั้นก็โดนชุดใหญ่หมัดเป็นชุดแล้วก็ศอกของนิโคอีกนะครับที่เรียกได้ว่าทำเอาเมืองไทยเนี่ยหมองูตายเพราะงูเลยขุนศอกผีดิบเจอเกลือจิ้มเกลือนะฮะเมืองไทยโดนไปอีกหนึ่งนับแล้วก็ลุกขึ้นมานะครับแต่ว่าสุดท้ายก็จบด้วยหมัดนะครับเต็มขมับเลยส่งเมืองไทยลงไปหน้าให้กรรมการยุติการชกไปนิโคก็ได้รับโบนัส 350,000 นะครับแถมได้รับการเซ็นสัญญาเข้าศึกใหญ่วันแชมเปี้ยนชิพไปด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่าฝรั่งคนนี้ครบเครื่องแพรวๆฝีมือตรงตามสเปคบอสชาตรีที่ต้องการมากๆนิโคคาริโลนะครับตัวนี้เป็น choice ชั้นดีเลยถ้าเกิดฝีมือพัฒนาใน ONE ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยลองนึกภาพดูนะครับว่าจับมาเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ที่อังกฤษหรือที่สกอตแลนด์ด้วยเนี่ยหรือนิโคเจอกับเลียมแฮร์ริสันก็ได้นะสหราชอาณาจักรอังกฤษเจอสกอตแลนด์เนี่ยแม่มันจะเป็น choice ที่สร้างมูลค่าสร้างตลาดได้มากกว่าที่อังกฤษจะเจอกับอังกฤษนะฮะจะจับแฮกเกอร์ตี้เจอกับเลียมแฮร์ริสันเนี่ยมันสร้างมูลค่าสู้กับเจอหมอนี่ไม่ได้นะ คู่ถัดมามวยไทย catchweight นะครับคนไม่ยอมคนเสกสรรอขวัญเมืองเจอกับนาธานแบนดอนจากสหราชอาณาจักรเสกสรรเป็นมวยขวัญใจมหาชนที่เรียกแฟนมวยได้อีกครั้งนะครับโดยที่ว่าไม่ต้องมีเข็มขัดแชมป์เลยมาถึงยกหนึ่งก็ตามสไตล์เลยนะครับว่าเสกสรรเนี่ยจะโดนก่อนแบบงนเงนพร้อมที่จะปลิวจะต้องโดนหนักๆแบบที่ว่าใครเห็นก็ต้องว่าร่วงอ่ะแต่ว่าไม่ร่วงแถมยังยืนไล่จี้ผู้กระทำเขาได้ต่อแบบหน้าตาเฉยอ่ะแล้วยกหนึ่งเสกสรรก็โดนหมัดแบบจังๆของนาธานหลายหมัดนะโดนหมัดตัดลำตัวดังตับตะเตือนไตเลยแหละเสกสรรก็ไม่ลงอ่ะทนมากๆส่วนการโจมตีเขานี่ก็ยังคลำหาเรดาร์ไม่เจอนะครับนาธานนี่ทั้งโยกหลบทั้งมุดโชว์เชิงได้ดีกว่าหมดยกหนึ่งไปนี่เรียกได้ว่าสร้างความหนักใจให้กับแฟนมวยนะครับว่าบางสันจะเอาอะไรไปสู้แต่พอยก2มานี่นะครับจะเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเปียบเลยการวางแผนการชกที่โคตรดีของต่างชาติในยกหนึ่งเนี่ยมันจะพังภาพถูกมนต์ดำของเสกสรรทำลายแล้วก็จะถูกเสกสรรเนี่ยดึงเข้าสู่เกมของเขานะครับเป็นมิติลี้ลับที่ยากจะอธิบายจริงๆเลยริวก็ไม่อยากยุ่งไม่อยากสัมผัสด้วยเสกสรรเดินอุตลุดนะครับประเคนอาวุธที่มีรูปแบบท่าทางท่ายากท่าง่ายห่อเหินเดินอากาศพุ่งทะยานนี่ทำหมดหมดยกหนึ่งฝรั่งอย่างรอแต่ยก2นี่สภาพนาธานนี่เหมือนกับไปผ่านอุบัติเหตุความเป็นความตายมารถพลิกคว่ำมา10ตลบครึ่งคลานออกหน้าต่างมา Somebody help me please ช่วยกูด้วย เป็นแบบนี้ทุกคน นาธานได้เลื่อนแล้วก็บอบช้ำหายใจทางปากเลยอะถ้าหายใจทางเหงือกหรือผิวหนังได้นี่ก็คงทำไปแล้วอะแล้วก็ยก 3 ก็ยังเป็นแบบเดิมเลยนะ เหมือนยก 2 เลยมีเท่าไหร่บังสันใส่ยับ จบการชกนี่ใครดูก็ต้องบอกแบบภาษาชาวบ้านเลยนะครับว่ากูยอมใจบังสันจริงๆอะบังสันเอาใจกูไปเลยเสกสรรชนะคะแนนแบบเอกฉันท์เลยนะครับ แล้วก็ชนะใจบอสชาตรีไปด้วยฟาดโบนัสไป 2 เด้งนะครับ 350,000 คูณ 2 เป็น 700,000 บาท สุดจริงๆนะครับสำหรับเสกสรรนะครับเป็นนักมวยมหาชนไปแบบยาวๆเลย คู่ชิงแชมป์ที่สลับมาเป็นคู่รองสุดท้ายนะครับพระจันทร์ฉาย PK แสนชัยเจอกับ 3A ไก่ย่าง 5 ดาว เป็นการชิงแชมป์เฉพาะกาลมวยไทยสตรอเวทนะครับคู่นี้ 3A เคยเสียแชมป์ให้กับพระจันทร์ฉายมาแล้วนะครับก่อนที่พระจันทร์ฉายเป็นเสียให้โจเซฟลาซิลี่อีกทอดหนึ่งยกหนึ่งนี่ก็สู้กันตามสไตล์ไทยเจอไทยอ่ะแลกอาวุธกันปะปลายยก 2 นี่พระจันทร์ฉายได้จังหวะต่อยซ้ายตรงครับส่ง 3A ลงไปนับ 8 จากนั้นโอกาสทองก็มาแล้วนะครับมาเป็นชุดเลยนะครับได้จังหวะหักศอกขวาส่ง 3A ลงไปนอนคว่ำหน้า ลงไปนอนสลบนะครับกรรมการเห็นก็ยุติการชกเลยก็เป็นอันว่าพระจันทร์ฉายชนะน็อกไปในยกที่2นะครับได้แชมป์เฉพาะกาลไปนะครับเป็นเฉพาะกาลแต่เรียกได้ว่าจ่อจะเป็นแชมป์สมัยที่ 2 ตัวจริงแล้วแหละรอแค่โจเซฟลาซิลี่กลับมา พระจันทร์ฉายฟอร์มดุมากๆนะครับพูดฝากข้อความไปหาโจเซฟลาซิลี่ไว้ด้วยถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆก็คือให้รักษาอาการปอดแหกไวๆอย่าหนีนะมึงเจอกูแน่ไอ้เฟสเฟ่เอ้ยคู่สุดท้ายของรายการนะครับคู่ที่ทุกคนจับตามองไม่แพ้มวยคู่อื่นเลยซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับแชมป์คิกบ็อกซิ่งอาสาปราบรุ่นน้องนะครับเด็กหนุ่มผู้กินผลไม้ปีศาจเข้าไปนะครับไอหมัดยางยื่นนาบิลอานานนาบิลที่ประกบคู่มวยในรายการวันลุมพินีมา3ไฟแต่ว่าไม่ได้ต่อยเลยสักแอะนะแต่ก็เหมือนกับชนะทิพย์มา3ไฟรวดนะฮะจนมาขึ้นชั้นในรอบนี้ได้ต่อยเจอของจริงแบบแข็งโป๊กคู่นี้ก็เรียกได้ว่าสารพัดการคาดเดาของแฟนมวยนะครับว่าจะออกได้หลายทางมากๆเลยนะครับแล้วแต่คนจะคิดเลย ซุปเปอร์เล็กเจอกับซุปเปอร์ยาวนะมองในมุมสรีระความได้เปรียบเนี่ยซุปเปอร์เล็กก็แทบจะบาดเจ็บคอเคล็ดตั้งแต่ก่อนชกแล้วว่าเพราะว่าต้องเงยหน้ามองนาบิลตลอดเวลานะเปิดฉากมาก็เร้าใจนะด้วยความแตกต่างของขนาดนะครับเตะการปอแปะดอกแรกๆนี่ก็พอจะเห็นภาพนะครับว่าซุปเปอร์เล็กต้องลงทุนพุ่งหรือว่ากระโดดเข้าไปใกล้ๆนะเพื่อจะโจมตีส่วนนาบิลนี่แค่ยกขาขึ้นมานี่ก็ท่วมหัวซุปเปอร์เล็กแล้วอะแต่ว่าคู่นี้จบไวเกินคาดคิดนะฮะซุปเปอร์เล็กสอนบทเรียนเรื่องกระดูกมวยแล้วก็ประสบการณ์ให้กับนาบิลไปแบบมีคุณค่าสุดๆเลยในจังหวะท้ายๆการชกนะครับซุปเปอร์เล็กมีหมัดต่อยตรงลำตัวนะครับนาบิลถอยกรูดเลยนะครับจากนั้นก็โดนเจาะยางสะดุ้งไปทีนึงแล้วซุปเปอร์เล็กก็ตามต่อยลำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับในจังหวะที่นาบิลพยายามที่จะเข่าตอบโต้แต่ว่าหมัดตรงสุดเหยียดของซุปเปอร์เล็กดอกนี้นะครับเรียกได้ว่าต่อยเต็มๆท้องจริงๆเลยนาบิลลูฟี่นี่ก็ไม่ต้องออกเรือไปแล้วนะครับแกนไลน์เนี่ยโดนดอกนี้เข้าไปนี่ออกอ่าวตังเกียเลยดีกว่านะก็ลงไปนั่งกองลุกไม่ทันขึ้นมานะครับก็กรรมการนับ10แพ้ไปในยกที่1ก็เป็นอันซุปเปอร์เล็กสอนน้องแบบเบาๆไปนะครับพร้อมกับคว้าโบนัส 50,000 เหรียญไปด้วยที่สามารถปราบลูฟี่ได้พร้อมกับบทสัมภาษณ์ของซุปเปอร์เล็กในตอนท้ายว่าเขาอยากเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ก็คือมี3ความหมายในการขอท้าเลยนะก็คือ1คืออยากได้แชมป์กติกามวยไทยอีกเส้นหนึ่งกับ2นี่ก็คือไม่อยากเจอกับไทยเจอไทยอ่ะไม่อยากเจอรถถังอ่ะเลยเลือกแฮกเกอร์ตี้ขึ้นมาให้บอสชาตรีฟัง3ก็คือขึ้นรุ่นเป็นแบนตัมเวทเนี่ยเขาก็ทำได้นะก็ลองดูนะครับว่าบอสชาตรีนั้นจะสนใจตามที่แกลบเล้าหรือเปล่า ส่วนนาบิลที่แพ้ซุปเปอร์เล็กนะก่อนหน้านี้เรามองว่าถ้าเกิดแพ้ก็ไม่เสียหายอะไรหรอกแต่การที่โดนตุ้ยท้องจนร่วงยกหนึ่งเนี่ยด้วยแสนยานุภาพนวมเปิดนิ้ว4ออนของ ONE Championship เนี่ยมันอาจจะเป็นการชี้โพงให้กระลอกเลยนะว่านาบิลลำตัวบางเจี๊ยบเป็นทีวีจอแบนแบบเนี้ยเจอกับใครไฟต์ต่อไปเนี่ยก็จะโดนชาวบ้านเขาเล่นจุดเดิมแน่ๆนะสรุปเบ็ดเสร็จนะครับศึกนี้บอสชาตรีจ่ายโบนัสไปรวม9คนรวมมูลค่า 7,700,000 บาทและนี่ก็เป็นทั้งหมดของศึกวันลุมพินีครั้งที่22นะครับก็จบไปแบบสนุกตื่นเต้นประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะครับนักมวยไทยก็มีชนะบ้างแพ้บ้างเป็นเรื่องธรรมดานะแล้วเอาไว้ถ้าเกิดมีความน่าสนใจของนักมวยคนไหนเพิ่มเติมที่มีผลมาจากการชกในครั้งนี้นะผมก็จะมาเพิ่มเติมให้ในคลิปถัดๆไปนะ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ